054 2ขาใหญ่ Stronger ความหนา 2 มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ สแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับขนาดการโค้งงอครับกว้างแรง ครับ054 2ขาใหญ่ Stronger ความหนา 2 มิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ สวยงามครับมาแล้ว สวยงามครับมาแล้ว โอเค ผ่านครับ 055 นะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนเล่นก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ